ทุกคน เรามีอันนี้แต่แบบทองอ่ะเฮ้ย
อ๋อมินดี้อะไรเหรอ ให้เราไปดูหน่อย สวัสดีนะทุกคนเพื่อกลับมาใน Grow a Garden นะทุกคนซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้
แล้ว
Rainbow Strawberry ซึ่งเป็นพืชที่ดีที่สุดของเรานะทุกคน เดี๋ยวในคลิปนี้ เฮ้ย นี่มัน watermelon แบบทองเหรอ What the heck ก็คลิปที่แล้วนะทุกคนมินดี้นั้นก็ได้ซื้อแคคตัสแต่ว่าคลิปหลุดไปนะทุกคน แต่ว่าเราจะเชิญคนแคคตัสเราใกล้โตแล้ว7%
ไม่แล้วคงโตของน้องคงโตเลย
นี่ ไม่รู้อะน่าจะเป็นเพราะฝนตกแหละ แล้วตอนนี้เราได้เงินเยอะมาก
โอ้ยดู โอ้โห
yes
ตอนนี้เราก็ส่วนเรานะทุกคนอุ้ยมีอีกอันหนึ่งอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไร
อ๋ออันนั้นคือแคคตัสมันแยกกลมๆอ่ะ
แคคตัส
เฮ้ย ถ้าเกิดเธอ AFK บนแคคตัสแป๊บเดียวมันก็จะพาเธอสูงขึ้นฟ้าดิ
เออดี
ดูดิ ดูดิมันเหมือนลิฟต์เลยอะ
แล้วคง <gasps> อุ้ยแบบทองอุ้ย
โอ้
ขอบคุณเอามาให้เราเอามาให้เราเพื่อนขอร้องเอามาให้เราเพื่อนเอามาให้เรา เพื่อนเอามาให้เรา เอามาให้เรา
หน้าเขา flexing <laughs> แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เท่เกี่ยวกับพืชผักคือสามารถปีนขึ้นไปได้นะ
เสียใจจัง
โอ้หน้าปีนขึ้นมาก
อุ้ยดูดิมันตัว
อู้คนนั้นเขาก็มี watermelon หรอ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ garden ของหรือว่าฟาร์มของพวกเรานะคนก็ เฮ้ยแคคตัสใกล้โตแล้วมันดิมันเหมือนบันไดเลยดูดิบันไดจิ๋วๆอะ
โอ้เร็วจัง
อ๋อเราก็ไปขายแล้วแต่ว่า เดี๋ยวเราจะเอาtomato
โทมาโต้
ไปให้ตัวนี้
เธอได้แล้วเหรอให้ได้เดี๋ยวขอดูหน่อย tomato ขอดู tomato หน่อย
นี่ไง
อ๋อต้องหา
เอาไป ให้เราดู yes กินเลย อู้อะไรคือ basic seed pack เอาไป อ๋อต้องการสตรอเบอรี่เหรอ อ๋อป้อนไปเรื่อยๆดิ โย่ yes ทำไมกันหนึ่งเขาต้องการอะไรอีก blueberry มีเป้า อู้มี
อุ้ยได้แล้วเย้ เย้ได้แล้ว
yes Yes ได้อะไร โยมินดี้ดูเราได้เนี้ย อุ้ย โอ้โห นี่เราได้สีแพ็คได้อะไรได้อะไรเธอ gamble หน่อยไม่เคยตื่นเต้นเลยตำนานโย่อะไรคือเปอร์เซ็นต์อะต้องดูละ อะไรคือเปอร์เซ็นต์อะทุกคน ก็ไม่ได้เอายากขนาดนั้นแต่ว่าอยากได้พืชมงคล เหรอตำนานอีกเหรอ เฮ้ย
Tomato จัด
โย่
นาคง
อะไรอ่ะเจ๊ อ๋ออย่า
ฉันมีแล้วอ่ะเนี่ย
ก็กด
50 อัน
สุดก็กดอัน นั่นแหละ เฮ้ยแคคตัสเราใกล้โตแล้วอะ เดี๋ยวเราดูก่อนจะปลูกตรงไหน
อุ๊ยอะไรอ่ะ ฉันได้อะไรอ่ะนะคง
ปลูกเลย เธอเปิดดิเอาไปเปิดดิ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเปิดให้เรามาดูก่อน กดเลยกดเลย ได้เลยได้เลยได้เลย
อะไร
โยถ้าเกิดเธอได้ตำนานเธอจะ
แล้ว
go
ฉันได้ legendary
อ๋อก็นี่ไง Durian กับ Crayon Berry
โอ้
นี่ไงเปอร์เซ็นต์ โอเค อ๋อกระเป๋าเราเต็ม แล้วที่จริงเราป้อนได้ป้อนพืชตัวนี้ได้ทั้งวันก็ไม่ได้เธอรู้เปล่าเธอสามารถป้อนพืชตัวนี้ได้รัวๆนะมันกินหลากหลาย ผลไม้นะเธอรู้เปล่า อ๋อ orange tulip อ่ะมันต้องการ
เอาสตรอเบอร์
tulip เหรอ ต้องการอะไร อ๋อมันต้องการ orange to land โอเค เรามาดูกันในมีอะไรบ้าง อ๋อไม่มีขายอ่ะ โอ้แต่อย่างน้อยก็มีสตรอเบอรี่อะนะ มี tomato ซึ่งก็น่าสนใจแต่ว่า ได้
ได้อะไรดู
กี่บาท โอ้5,000เลยเหรอ น่าเสียดายที่ AFK ไม่ได้นะทุกคน
ไอ้คือดูนะดูนะเราจะได้อะไร
เธอจะได้
อะไร ก็ดีแหละ
โอเค
เขาต้องการบลูเบอร์รี่
โห ราสเบอร์รี่ โอเค yes โอ้โหอย่างเท่เลย
เดี๋ยวเรามาดูกันได้อะไร อีกแล้ว
โอเค โอเค มา
อะไรกินอะไร
ในเกมนี้มีกระเป๋าเต็มด้วยนะมินดี้เธอรู้เปล่า
เอา
เก็บเกี่ยวก่อน Yes
แล้วคุณขออะไรเหรอ
ต้องการ orange tulip อะดอกไม้อะ
อ๋อได้
โอเค
โอเคเอาไป
อ๋อ
ฉันมีแล้ว
กระเป๋าเต็มแล้วได้กี่บาท อู้ 4,000 บาท แต่ว่าอย่างแรกนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนก็คือ
เอา
แต่ว่าไอ้พวก
อยากได้แคนเบอรี่เหลืออะไรไม่รู้
พวกนี้ไอ้พวกเมล็ดพวกนี้อาจจะทำให้เรารวยก็ได้นะ
tomato
ก็คือถ้าเกิดป้อน 50 รอบก็จะได้พรีเมียมนะทุกคน ซึ่งมี 0.5% ที่จะได้ Rainbow Sack ซึ่งน่าจะเป็นอันที่ดีที่สุดในเกมแล้วล่ะนะ ส่วน Venus Flytrap ซึ่งเราอยากได้นะทุกคน มามีทูลิปเป้า อ๋อไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ
เขาไม่เอาอ่ะแล้วคง เขาไม่เอาของเราอ่ะ
มันมีคำต้องการมะเขือเทศ
อันนี้
อู้ใหญ่วินดี้ดูดิ
เขา
โอ้โห เยอะมากเลยอะทุกคน
เย้เรด legendary
มะเขือเทศ เฮ้ยแคคตัสเราใกล้โตแล้ว โอ้โห
เขาต้องการ coin เราไม่มี coin งั้นเราเดี๋ยวหาซื้อ
เอา tomato มาให้เรา
coin เนี่ย เฮ้ยดู
ต้นแบรี่เธอเกิดแล้วเหรอพี่
ไม่หมายถึงเนี่ยใกล้นี้แล้ว
อู้แคคตัส อันนี้คืออะไรอะดูเรียน ดูเรียนเป้าทุเรียนเป้า <laughs> อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะทุกคนอาจจะไม่ใช่ทุเรียนเพราะว่าทุเรียนคือ pineapple ป่ะน่าจะอ๋อไม่ใช่มันคือสับปะรด
เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคือเบอร์เบอรี่เหรอ
แต่ว่าเอ้ยดูดิมันดีฟาร์มเธอสวยเหมือนกันนะอันนี้มันเหมือน sunflower แต่มันคือ watermelon แปลกดีนะเกิดมาอันแรก
แคคตัสมีหน้าไม่กี่อันเอง
โอ้อุ้ยโอ้ย
8% เองอันนี้ อุ้ยนิดเดียวเองนะคุณ
ฟาร์มเธอเริ่มดีเหมือนกันนะ มาได้กี่บาท 5,000 บาทเลยเหรอเยอะเกิน แคคตัสเราใกล้โตแล้ว Yes ฝนตกมินดี้ฟ้าฝนตกแล้ว Yes อย่างนี้แคคตัสก็จะโตไวขึ้นนะทุกคน Durian น่าจะต้องรอพรุ่งนี้ถึงจะโตเต็มวัย
ดูเรียน
ก็คือตำนานจากseed pack กับนี้แต่ว่าตอนนี้เราอยากได้ orange flower tulip อะ นี่ล่อมาทั้งวันเลยนะทุกคน ต้น coconut ยังไม่เกิดแต่ว่า ต้น coconut น่าจะดีนะ เพราะเป็น mythic เลยเปล่า น่าจะมั้ง ส่วนแคคตัสเรามีอยู่เยอะ อู้เออกระโดด เอ๊ะ อู้ yes ขึ้นมาถึงแล้ว โอเค
เคเรารวยแล้ว
หลากหลายชนิดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มีสัตว์เลี้ยงด้วย ถ้าเกิดขโมยก็ดีนะทุกคน แต่ว่า เราไม่อยากเปลือง Robux โอเคกระเป๋าเต็ม ได้กี่บาท อู้ 5,000บาทเลย
อุ้ยดูดิ
yes เงินเยอะมาก
Durian ของเรา 12%หรอ เธออะ
สงสัยถ้าเกิดอยากให้มันเปียกต้องรอให้มันเปียกใหม่
เธอล่ะ
ล่ามนี่
Durian ของเรา 12%
ของเราก็ 12%
ดูดิ ดูดิ
อันนั้น watermelon
โอ้ โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
cranberry เราใกล้โตแล้ว
ไร นี่เราซื้ออันนี้มา4 อันเรามาวาง
ของเธอเริ่มดีเหมือนกันนะดี้มี
โอ้ดูดิ
tomato กับแคคตัสนะ
โอ้ยเรามีต้นหอมด้วย หัวหอมใหญ่อะ
โอเคเริ่มดีอยู่เหมือนกันเนี่ยดี้
นะโคหัวหอมใหญ่
หัวหอมใหญ่ปักเหม็นแน่เลย นั่นคือราสเบอร์รี่
อ๋อเชอรี่
โรมันดี้มันคือราสเบอร์รี่
อ๋อหรือว่าหัวหอมใหญ่สีม่วง
5,000 บาทโอ้
หรือว่าหัวหอมใหญ่
เราได้ 5,000 บาทไปอย่างงับเลยนะทุกคน
จนมาเห็นก้านนะทุกคนไม่ใช่หัวหอมใหญ่
อีก 37 วิ
โอ้เฮ้ยนี่เรา ใหญ่มากเลยอะ
จะได้ผลไม้ใหม่ ถ้าเกิดได้ grape อะทุกคนหรือ pepper อะซึ่งเป็นอันดีสุดอันใหม่นะทุกคน จะดีมากเลย เจ้าคนนี้มีอยู่ 20 ล้านบาทอะเขาน่าจะต้องทำ100,000ต่อขายแน่เลย ว่าเดี๋ยวเราจะมารอ restock กันนะทุกคน แต่ว่าอย่างแรก ดู rainbow สตรอเบอรี่ของเรานะทุกคน และอย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์ว่า rainbow strawberry เราดีเท่าไหร่ถึง 7 นะทุกคน เออหรือถึง 10 ก็ได้นั่นแหละ1ถึง10 นะทุกคน แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะทุกคน โอเค คราวนี้เดี๋ยวพวกจะมาดูกันว่า มีอะไรขายบ้าง ก็อย่างเหมือนเคย สตรอเบอรี่ไม่มี orange
อุ้ยดูแตงโมเหรอ
tulip โอเค โชคร้ายเหมือนเดิม แต่ว่าเราก็ได้เมล็ดสตรอเบอรี่ ซึ่งฟาร์มเราก็เริ่มดีแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอเค yes สตรอเบอรี่เรา โอ้โห เก็บแบบดิจิตอล
แคคตัสเราเอาไปขายไง
ต้องรอให้โตก่อนอะ
ดูเรียนคืออะไรนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ทุเรียนเหรอ
ไม่รู้ว่าแต่มันน่าจะเป็นเหมือน coconut นะ แต่ว่า coconut เราก็ไม่ได้โตไง ก็ไม่ได้โต ไม่รู้ว่ายิ่งสตรอเบอรี่ใหญ่ยิ่งให้ผลไม้เยอะหรือเปล่า อาจจะ
อุ้ยอีกแล้ว
ฟ้าผ่าอีกแล้ว
โชคดีเหลืออะไรนะ
ไม่รู้ มีโทเทมหรือเปล่าในเกมเนี้ย
ตอนนี้แตง เดี๋ยวคงดูแตงโมโกลด์ของเรา
ขอดูหน่อย มาหาเรา
ใหญ่มากดู
เขาน่าจะเพิ่มกระเป๋าเข้ามาในเกมนะ
เฮ้ย
ขอดูหน่อย อู้มีดอกไม้ด้วยเหรอ โย่แตงโม อุ้ย
อันนี้แบบโก
ราสเบอร์รี่ อะไรของเธอโตแล้วอะ อู้
ราสเบอร์รี่อะไร อุ้ยบลูเบอร์รี่ทอง
โอเค W W นะทุกคน ทุกคนพิมพ์มาในคอมเมนต์นะว่าฟาร์มมินดี้ดีหรือเปล่า
อ๋อทุเรีย นอาจจะเป็น
หรือว่าฟาร์มเราดีกว่า
ขนุนก็ได้
มินดี้ฟาร์มเราดีเปล่า
คงมันเป็นการต้นไม้
มินดี้ฟาร์มเราดีเปล่า
ขอลงไป
โอ้โห
ดูฟาร์ม
ราสเบอร์รี่เราโตแล้วอะ
ใช่
เดี๋ยวดูว่าราสเบอร์รี่ขายได้เท่าไหร่ ทุกคนสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้นะ tomato ใช่
ขายดี
อู้มีพืชผักพืชชายนี่หรือเปล่า
อุ้ยดูดิเพื่อนมาช่วยโอ้ยขอบคุณนะเพื่อน
โอเคกระเป๋าเต็มแล้ว เขาให้อ่ะอู้
You what
พิมพ์เราพิมพ์ให้
this is
yes นั่นแหละที่จะพิมพ์ได้อย่างเดียว raspberry ดีหรือเปล่านะทุกคน โอเคมา ขายได้เท่าไหร่ คุ้มหรือเปล่า
พอเพื่อนเหรอ
140เลยเหรอ
เฮ้ย แล้วคุณเขาจะให้เราเขามีสัตว์เลี้ยงแล้วเขาเทพ
แล้ว
อุ้ยดูสัตว์เลี้ยงเขาดูสัตว์เลี้ยงเขา
โย
โอ้ยักษ์ มีหลายตัวอุ้ยเขาเทพอะ
แคคตัสเราใกล้โตแล้วอะ
อะไรอะเพื่อน
รู้ป่ะของเขาขายได้เป็นร้อยๆเลยนะเธอรู้ป่ะ เฮ้ย
ดูที่เพื่อนให้เรา
ต้องปีก่อน เฮ้ย Mindy ต้นแคคตัสสูง
เขาบอกให้ sell อ่ะ
ต้นแคคตัสสูงกว่า coconut อีกอะ
แล้วครูเขาบอกว่าให้ sell เราจะทำเหมือน sell ก็แล้วกัน
Thanks. Yes มันโต มันโต Mindy แคคตัสโตแล้ว Yes
เอ้าทำไมของเธอมันโตเร็วกว่าเขา ทำไมโตเร็วกว่าเราอ่ะทำไมของเธอมันโตเร็วกว่าเราอ่ะ
โย เฮ้ยของ yes
ขอบคุณเขาเร็ว
ของเราโตแล้ว W นะทุกคน
ขอบคุณเพื่อนเราเร็ว
W is for low.
นะเขาไม่ใช่เพื่อนเรา อุ้ยเขาช่วยเราอ่ะขอบคุณมาก
เฮ้ย
มีโกด้วย
yes คนในเกมนี้คือดีมากเลย
ดูดิ อุ้ย แล้วคุณทำไมของเธอมันใหญ่จังอ่ะทำไมของฉันมันเล็ก
Yo yes ทุกคน เฮ้ย เกรฟ
เธอมีเกรฟได้ไง เฮ้ย ไข่นะคงไข่
กี่บาท
นะคงฉันเจอ
เก็บ10ฟอง อันนี้กี่บาทอ่ะ 10,000 Yes อู้เรนโบว์อีกอันหนึ่งเหรอ ต้องให้เขาละ โย W Yes เอาไป โอเค คราวนี้ทุกคนเดี๋ยวเฟิร์นจะมาดูแคคตัสกัน นี่มาดูแคคตัสซะดิโตเต็มวัยแล้วอะไม่แปลกคนนี้รวยอะ โย แคคตัสก็เท่ดีนะทุกคนแต่ว่า เราต้องการเงิน
อุ้ยเขาขายเขาจะขาย เขารว เป็นล้านอ่ะแบบโอ้โหทำไมเขารวยจัง ช่วยไม่ได้
ทุกคน
โอ้ย
ยืนบนบลูเบอร์รี่เห็นแคคตัสได้เลยอ่ะ
ไอ้นักคงมาเก็บดิ
โอ้โห ดีเออ
อยาก
ดีเออแคคตัสสูงกว่าบลูเบอร์รี่อ่ะสูงมากเลยอ่ะแต่ว่า bamboo ของเขาโคตรสูง
มันคืออะไรกันแน่เนี่ยอี
durian เหรอไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ
ทุเรียนกลายเป็นดูเรียน แล้วคงมันเก็บได้ไหมหรือว่าอะไร
Durian แคคตัสเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแคคตัสจะเก็บยังไงแต่ว่า
อ๋อมันจะเกิดผลไม้บนนั้นน่ะเหรอ
อาจจะใช่ หรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปขายก่อน ได้กี่บาท 8,000 เฮ้ยทุกคนเราได้เงินเยอะ มันดีอีกอย่างหนึ่งนะมันดีอีกอย่างหนึ่งนะที่เธอทำได้นั่นก็คือ
ดูเรียนของเราใกล้เสร็จแล้ว
มาที่นี่ไงไข่ร้านไข่ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะทุกคนซึ่ง มีเปอร์เซ็นต์เท่ากัน แล้วก็เดี๋ยวเฟิร์สจะลอง gamble กัน
น้องคงอะไรคอน
ก็อย่างแน่นอน แล้ว
อันเนี้ย pepper seed อะฉันได้นะเพราะว่าก็เอามาจากอันนั้น แล้วครูทำไมเธอมี grape อะทำไมฉันไม่มี
ไม่ขอให้คลิป
อ๋อ ได้ของคนนั้น
เราขอ orange tulip หน่อยเพื่อน
ไหนยังไม่เห็นมี corn เลยอะ
ชีสขอร้อง Yes ขอบคุณเพื่อน กูขอทูลิปหน่อยพอดีเราไม่มี อันนี้คือ corn
ดูเขียนให้เราหน่อยเราอยากได้
ฟาร์มของ
นะคงเขียนให้เราหน่อยเราอยากได้ grape อะ นะคงเขียนให้เราหน่อย
เราไม่มีมินดี้
ไม่เขียนให้เราหน่อย ว่าอยากได้ grape
เรามินดี้อยากกดดิกือสิเฮ้ย อย่าเพิ่งนะอย่าหยุดก่อนหมาเขามี การหิวด้วยเหรอ โย่ W
แย่งสัตว์เลี้ยงได้ด้วย
G Yes ทุกคนเราได้ orange tulip แบบแฉะมาซึ่งก็แปลกอยู่เหมือนกันแต่ว่า
อยากได้อะนะครู
กินกินกิน Yes นี่เธอเปล่าได้กับ coconut ทองของเธอ
หาโคโคนัททอง
อ๋อเราให้เธอไม่ได้อ่ะอุ้ยได้เลยได้เลยโยแครนเบอรี่ W
อุ้ยคือ
อีก10 นาทีไข่จะเกิดนะทุกคนก็ แน่นอนแครนเบอรี่ วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน
อุ้ยดู
โย่ what the heck เขาทำอะไรอ่ะคนนี้โคตรรวยเลย
เขาให้เราอ่ะ
โอเค
ดู
เกี่ยว
ดู
เขาทำอะไรอ่ะทำให้โตไวๆเหรอ
มันปลูกให้ปลูกเลย ดูดิมันช่วยตรงเนี้ย
เฮ้ย แคคตัสอู อู เย่ เดี๋ยวนี้นะนี่เรามีอะไรจะโชว์เธอ
อุ้ยดูเงินเราดูเงินเรา
โอ้อ้อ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 
ฉันขายเอียนั้นน่ะฉันขายเอียนั้นให้เพื่อนให้
นี่เธอดูนี่นะ
บาบูมซีด
เดี๋ยวเธอมาหาเรา
อะไรบาบูมซีดไม่รู้แหละแต่ซื้อไปเถอะ
แบมบูนี่เธอมาดูนี่นะเธอได้ดูนี่นะ ดีปะ
เอออะไรอ่ะ
เอาเปล่าแคคตัสเอาเปล่า
อุ้ย อ๋ออันนี้เคยเห็นอยู่มันเป็นแบบ
โอเคมาทุกคนได้กี่บาท 4,000 บาท
เดี๋ยวเอาไปขายดีกว่า
โอ้โห มี bamboo seed หรือว่าเดี๋ยวซื้อนี้ไปบ้าง
อุ้ย อัน1,000เลยอ่ะ เป็น3,000อ่ะอันนึงเป็น3,000เลยอ่ะ
ฮิฮิ
เพื่อนรวยอ่ะ เนี่ยเขา
เดี๋ยวเราจะซื้อ bamboo seed
เหมือนเพื่อนเรามากเลย อุ้ยดูเพื่อนดิโอ้โห
bamboo
ทำแบบ ขนาดนี้เลยอ่ะ ดูดิเพื่อนแบบขนาดนี้เลย
โอเค bamboo เสร็จแล้ว
เพื่อนวางนี่อุ้ย
โอ้
เนาะ อ๋อนี่เล็กใหญ่กว่า
Is that what the heck นั่นคืออะไรล่ะ อู้ ปีนขึ้นไปก่อนทุกคน แครนเบอรี่แบบใหญ่ โอเคมา ดูกันอันนี้ขายได้กี่บาทนะทุกคน
อยากดูว่ายูเรียนคืออะไรอยากเห็น
อู้2,000 3,000เลยเหรอ
เราจะดูว่าไหนเก็บอันไหนไม่เก็บอันนี้ไม่เก็บก่อน
โอเคแต่ว่าต้นไม้พวกนี้ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่า ในการเก็บแคคตัสต้องปีนนะทุกคนต้องทำ obby เพื่อเก็บได้แคคตัส
โอ้ย
โอ้
แล้วคง ไหน
What the heck ยากอยู่เหมือนกันนะในการกระโดด อ๋อ ใช่ต้น coconut โอ้
อุ้ยเขาช่วย
Nice yo คนนี้แต่ go ได้ทุกคน W นะทุกคน โอเค
ถามว่าอยู่คนนี้ชาดาดีกัน เขาช่วยดูดิดูดิ
โอเค bamboo เฮ้ย bamboo เสร็จแล้วเหรอเฮ้ย โต๊ะปีนขึ้นได้ด้วยทุกคนเรารู้สึกเหมือนเล่น Minecraft ยังไงไม่รู้ Yes
แล้วคงดู tomato อันใหม่แล้วดูเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วก็ดู tomato อันใหม่แล้ว
หืม
แล้วคงดูอันเก่าดูอันเก่ากับดูอันใหม่
โอ้มินดี้ของเธอเป็นโอ้ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อุ้ยดีเลย
ขอดูอันเก่า ขอดูอันใหญ่
อัน
ขอดูอันใหญ่ของเธอหน่อย Yes ดูเหมือนว่าตำนานมันมีจริงนะทุกคนตำนานมีจริง
นี่อัน
ว่ามันมีคนใจดีใน
อุ้ย
Grow a Garden
เออ แบบหลายเซิร์ฟน่าจะเป็นแบบนี้ มีแค่คนนี้นี่แหละ เขาช่วยเราอะ
ก็คืออันนี้ทำอะไร
Thank
Increase growth speed โอเคมา
you เขาใจ เฮ้ยมันฟ้าผ่าตรงรี นะคง
อ๋อกระเป๋าเต็ม หืม อู้ฟ้าผ่า อู้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะอู้ spiky yes
ฉันอยากได้ดูแล อุ้ย
เก็บได้ อู้ pet shop มีเมล็ด
อุ้ย
อะไรออก
เฮ้ยดู
อะไรอ่ะ What
มันคืออะไร คือโชคดี
อันใหม่มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูก่อนว่า
<gasps>
นี่มะเขือเทศใหญ่มาจากไกลเลย
ดูกับอันอ๋ออันนี้ใหญ่กว่า อันนี้ใหญ่กว่า
ขอดูหน่อย
อันนี้ใหญ่กว่า เอาไหมเอาไหม
โย่ขอบคุณที่ อยากกินอะไร
มากอ่ะ
ให้
เดี๋ยวคุณ
ขอของดีหน่อยเนี่ย จิม the Angry Bandit อะไรของเม็กซิโกขอร้อง ไม่
คุยเพื่อนเขาวางตรงนี้ให้ถาวรเลยอะ
โตไวๆ
ดูดิเดี๋ยวคุณดูเขาดิ
โหโตไวมาก
ฉัน ทำไมสี
มัน
ไม้มันเป็นอะไร
สรุปเป้านี้มันไม่ถาวร ก็เป็นว่าขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะทุกคน
เอามันหาย มันหายไปไหนอะ
แล้วก็
อุ้ย
เดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวครู เรื่องแสง
โอ้ เฮ้ยนั่นมันช็อกนะเธอรู้เปล่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะฟ้าผ่าดิจบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย